แค่ทำมอเตอร์อะแล้วเขาพิมพ์มาว่าเนี่ยพี่อยู่งานมอเตอร์ออกมาเจอกันหน่อยสิคือแบบมึงเป็นใคร อะไรอย่างนี้หรือว่าพอเราเลิกงานปุ๊บแล้วเราแบบเช็คอินเราไปนั่นไปนี่เขาตามมาอันนี้แค่รู้สึกว่ามันน่ากลัวแล้วถ้าอยากรู้จักอะแค่เป็น FC เราก่อนแล้วก็ ทำให้เรารู้สึกว่าคุณไม่ได้น่ากลัวเราไม่ได้ใจร้ายที่จะแบบหยิ่งกับทุกคนโดยพื้นฐานพวกเราไม่ใช่คนหยิ่งอยู่แล้ว
ใช่
อย่างน้อยก็คือต้องให้แคทเห็นตัวตนก่อนอะมาเจอสักนิดนึงให้เห็นก่อนในงานในอะไรก็สักนิดนึงก่อนแล้วหลังจากนั้นจะค่อยๆลองทักมาอย่างสุภาพ
ใช่ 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 แค่พิมพ์อะไรมาให้เรารู้ตัวตนของคุณบ้างแล้วก็คือแบบเอาตัวเป็นๆออกมาเปิดเผยให้เราเห็นบ้างไม่ใช่ว่าพิมพ์มาอย่างเดียวเราไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร
เคยเจอบางทีแบบส่งดอกไม้มาให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็มีนะมีแบบเอ้ยไปทานข้าวด้วยอาจจะเอาเพื่อนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มี
ใช่ใช่ใช่ ใช่ส่งดอกไม้มาอะไรอย่างเงี้ยใครก็เคยเจอ
หรือไม่ต้อง ขนมก็ได้เนาะเออ
ส่งขนมกระจุกกระจิกกระจอกกระแจกเราไม่ได้เห็นแกกินแต่เราแค่รู้สึกว่า
ขนมดอกไม้
<laughs> คุณก็ดูแบบโอเคคุณอยากจะทำความรู้จักเราเอาจริงๆถ้าไม่ส่งดอกไม้ไม่ส่งขนมไม่ส่งอะไรมาก็ได้หรืออาจจะแบบมาขอเซลฟี่แล้วส่งมาให้เรารู้อ๋อคุณคือคนนี้เพราะว่าใน
เออ
IG เรามีคนทักมาเยอะเราไม่รู้ว่าคุณเป็นใครจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าคนที่ทักมาเขาแบบเขาต้องการอะไรบางคนเขาไม่ได้อยากได้อะไรไงเขาแค่อยากเป็น FC เราแต่บางคนที่เขาอยากจะจีบคุณก็ต้องแสดงออกให้เห็นว่าคุณจีบแต่ไม่ใช่มาคุกคามแค่นั้นเลย